ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวอบอุ่นหัวใจต้อนรับวันแม่กันหน่อยนะครับ เมื่อมีเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด ปีคนหนึ่งในจังหวัดตาก ซึ่งบ้านเธออยู่ในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็มีฐานะค่อนข้างยากจน เขียนจดหมายเพื่อที่จะขอของขวัญเป็นผ้าห่มแล้วก็มุ้งให้กับแม่ จากพี่ๆทหารที่เคยไปลงพื้นที่ ล่าสุดจึงทำให้มีปฏิบัติการสานฝันในครั้งนี้เกิดขึ้นครับ
พี่ๆทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อำเภอแม่สอด และครูโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก นั่งรถและเดินเท้าผ่านทุ่งนาและภูเขานานกว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อนำมุ้ง ผ้าห่ม ตุ๊กตา ไก่ทอดชื่อดัง พร้อมอุปกรณ์การเรียนและข้าวสารอาหารแห้ง นำไปมอบให้กับครอบครัวของน้องชนาพร จอมแดนนา อายุ สิบเอ็ด ขวบ เชื้อสายกะเหรี่ยง ปากากยอ ที่บ้านไม่มีเลขที่ในหมู่บ้านห้วยโป่ง และที่ขาดไม่ได้คือดอกมะลิ เพื่อให้เด็กหญิงชนาพร มอบให้แม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ
เคยเคยไหว้แม่ปะไม่เคยเลย อันนี้ครั้งแรกเหรอ นี่ครั้งแรกปะ ดีใจไหม ดีใจ
การนำสิ่งของไปมอบให้กับน้องชนาพรครั้งนี้ สืบเนื่องจากน้องเคยได้คุยกับทหารพรานที่แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมเยือนในหมู่บ้าน ว่าหากมีอะไรเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือให้แจ้งกับหน่วยของพี่ทหารพรานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แต่เนื่องจากทางน้องยากจนไม่มีโทรศัพท์ แต่อยากใช้โอกาสวันแม่แห่งชาติ มอบของขวัญให้กับแม่และครอบครัว จึงตัดสินใจเขียนจดหมายด้วยลายมือตนเองว่าต้องการอยากขอสิ่งของจากพี่ๆทหารพราน เพื่อจะนำไปมอบเป็นของขวัญให้กับแม่ในวันแม่แห่งชาติ โดยสิ่งของที่ต้องการมากที่สุดคือมุ้งและผ้าห่ม จากนั้นได้ฝากให้กับครูที่โรงเรียนช่วยส่งไปยังกลุ่มไลน์ของพี่ๆทหารพราน ซึ่งหลังพี่ๆทหารพรานรับทราบเรื่องนี้ จึงรีบจัดเตรียมสิ่งของที่น้องชนาพรต้องการไปให้ถึงบ้านก่อนวันแม่แห่งชาติ
ขอผ้าห่มมุ้งหน่อยอะไรเงี้ย ก็ผม คุณครูก็เลย add ไลน์มามาบอกผมนะครับ ก็เลยนำเรียนผู้บัญชา ผู้บัญชาก็เห็นว่า อยากจะช่วยเหลือ ครับก็เลย ส่งให้ผมเป็นตัวแทนหน่วย มามอบสิ่งของให้นะครับ อ่า แล้วก็เนื่องในจากที่ว่า อ่าน้องเนี่ยอยากให้สิ่งของนะเป็นของขวัญในวันแม่ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว
หลังได้รับสิ่งของพร้อมดอกมะลิจากพี่ทหารพราน น้องชนาพรรีบนำดอกมะลิไปไหว้แม่ของน้อง สร้างความตื้นตันใจกับพี่ๆทหารพรานหลายนาย ที่ไม่มีโอกาสไปเยี่ยมแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพราะติดภารกิจปกป้องประเทศชาติ
หนูได้ยินพี่ทหารพรานเคยบอกว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือ ให้บอกพี่ทหารพรานได้
พี่ทหาร
หนูก็เลย
ก็เลย เขียน
ลองเขียนจดหมายดู
จดหมาย
ชูจดหมายให้ดูหน่อย
จดหมายจดหมาย
ชูจดหมายด้วย
วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของคนไทยเนื่องจากเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
นี่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระ พระราชินีพันปีหลวงนะครับ
พระบรมราชินีนาถ
ผมมอบให้ที่บ้านไว้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ที่เราเราท่านท่านจะถือโอกาสนำดอกมะลิเข้าไปกราบไหว้ขอพรแม่ ที่อุตส่าห์อุ้มท้องนานถึง เก้า เดือน กว่าจะให้กำเนิดลูกแต่ละคน